เฉพาะแต่เรื่องอาหารการขบฉันเท่านั้น รวมไปถึงจนกระทั่งของใช้ของสอยต่างๆและที่เป็นไฟส่วนมาก
ของพัฒนา
ถ้าจะใช้ถ้าจะให้ ของสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆแก่พระสงฆ์แล้ว
สวยงาม
ก็มักจะเลือกของที่ดีกว่าที่เคยใช้กันอยู่ เคยใช้อย่างไรก็อยากจะให้ดีกว่านั้น เห็นความสำคัญของพระสงฆ์ เห็นความสำคัญของทาน เห็นว่า ทานนั้นต้อง ไม่ว่าเป็นทานประเภทสิ่งของหรือเป็นอาหารก็ต้องจัดให้ดี
มา
พยายามที่จะ ให้สิ่งของนั้นประณีต พยายามที่จะให้สิ่งของนั้น มีค่าสูง มีราคาสูง แต่ที่จริงนั้นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ไม่ได้เลือก ว่าจะต้องของดีของสูง อาหารก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเลือกว่าเป็นอาหารที่ดี
ก็เป็น ต่างๆ
แต่ว่าจิตใจของผู้ให้นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของผู้ทำ
ทำสวยครับ
ผู้ที่จะให้ทาน จึงควรที่จะได้นึกไว้ถึงหลักสามประการนี้ เมื่อจะให้ทาน จะเป็นสิ่งใช้เครื่องสอยของบริโภค อุปโภค ก็ต้องนึกว่า เราจะเป็นทานทาส หรือเป็นทาสของสิ่งที่จะให้ จะเป็นทานสหาย ทานสหายก็คือว่า เป็นสหายของทานเคยใช้สอยอย่างไรก็ให้ไปอย่างนั้น หรือว่าจะเป็นสามีทานหรือเป็นทานบดี ถ้าจะเป็นสามีทานทานบดี ก็ ต้องกระทำดังที่กล่าวมาแล้ว คือพยายามที่จะจัดสรรของที่ดีถวายแก่พระสงฆ์ ท่านต้องเข้าใจว่าที่กล่าวนี้กล่าวตามหลักที่ว่าให้เกิดผลานิสงส์ คือผล ที่จะตามมาเนื่องจากการให้ทาน คนที่จะให้ทานต้องมีความเชื่อในผลของทาน ถ้าไม่เชื่อในผลของทาน ก็ทำไม่ได้ ถ้าเชื่อในผลของทานแล้วก็จะต้อง พิจารณาถึงหลักสามประการนี้ การเชื่อผลของทานนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าทำให้จิตใจหนักแน่นในการที่จะวางทานในพระสงฆ์ ไม่ได้เลือก ว่าจะเป็นพระสงฆ์ ที่เราเห็นว่าเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้น้อย มีความรู้สึกในใจ อยู่ตลอดเวลาว่าเราถวายแก่พระสงฆ์
เป็น ทางขึ้น
พยายามที่จะจัดสรร
ภูเขาทอง มี
ให้ดี
ธรรมะ
ยกฐานะของใจของตนให้สูง
องค์ลง สมเด็จ
เพื่อต้องการที่จะได้รับผลานิสงส์ แม้จะไม่มุ่งผลานิสงส์ในการข้างหน้า คนนี้เขาทำดีเขาทำจริง แต่ส่วนใหญ่นั่นก็ทำดีกันอยู่แล้ว อย่าง ของบางอย่างของดีๆหายาก ตนเองไม่ทานเลยซ้ำไป ต้องถวายแก่พระสงฆ์ อย่างนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเรื่องทานนั้นไม่ดีหรือทานนั้นของดี
นั้นก็เป็น
เป็นการหาได้ยากเหมือนกันแต่ว่ามีปรากฏอยู่เสมอๆ
เจดีย์ ความสะอาด
ของอะไรที่ดีๆแล้วก็เก็บไว้เพื่อถวายแก่พระสงฆ์แก่พระพุทธศาสนา นี่แหละ ทาน เมื่อจะวางในพระสงฆ์แล้วต้องนึกถึงหลักสามประการนี้ด้วย ได้พูดไปถึงเรื่องอามิสทาน และได้กล่าวไว้แล้วว่าทานนั้นมีสองอย่าง คืออามิสทานธรรมทาน ตามที่ท่านแยกไว้ ธรรมทานนั้นยังไม่ได้กล่าว
ก็เหนื่อยพอสมควร
ธรรมทานก็คือการให้ธรรมะเป็นทาน